การวันนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ ราชศีลโส หนูอินทร์ โดยลำดับและยังมีวัตถุมงคลหลายๆรุ่นนะครับที่ได้เข้าร่วมพิธีไม่ว่าจะเป็นเมตตาบารมีหลวงพ่อพระพุทธโสธรและรูปเหมือนของพระคุณหลวงปู่พระราชศีลโสภิตหลวงปู่หนูอินทร์ได้เข้าพิธีในการนี้ตลอดจนถึงบรรดาสาธุชนพุทธบริษัทครับวันนี้
นี่ครับเป็นหลวงพ่อโสธรรุ่นเมตตาบารมีนะครับ
พระคุณได้อธิษฐานจิต เมตตาบารมีครับจะชุบน้ำว่านยาตามตำรา
ชุบว่านยานะครับ หลวงปู่หนูอินจานอักขระให้ทุกเหรียญนะครับ
จานหลังเลี่ยมครับ
รุ่นนี้
หลังเลี่ยมจานมือ แห่งนครจำปาสัก กำลังอธิษฐานชุบน้ำว่านเหรียญรุ่นเมตตาบารมี
โอ้
นี่ครับ ออกสีลุงเลยครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
ผมชุบแล้วมอบแล้วน้ำว่าน
อ๋อมันเป็นกิน <laughs> กระทะเนี่ยหลวงปู่ขุดเองนะครับ ทุกต้นเลยผม เดินตามหลวงปู่ไปขุด นะครับหลวงพ่อโสธรรุ่นเมตตาบารมี นี่ของกรรมการนะครับหลวงปู่จานให้ทุกเหรียญนะครับทุกองค์นะครับ
มีเหรียญหนึ่งมีเหรียญหนึ่งที่แบบเหรียญนี้เนื้อแปลกครับเนี่ย
อันนี้เหรียญพิเศษของผมเอง
ถ่ายตรงนี้นะครับหน้า ศาลหอพระอุปคุตครับ อธิษฐานครับรุ่นนี้ก็
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เตสัพพตวา
พยาปัตตาชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจังเอหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทนาสา